สวัสดีครับผมวันนี้ก็มีงานอัดกรอบป้ายทะเบียนนะครับ เป็นรถของพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับ มีปัญหาที่ว่างอด้วยนะเห็นไหม งอเดี๋ยวเราจะดัดให้ตรงนะครับ แล้วก็ มีการตัดขอบมาด้วยนะครับ ตัดขอบ มันก็จะเล็กลงนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มี ต้องแกะด้วยนะครับเป็นกรอบเก่า แกะตัวนี้ผมขอคิดเพิ่ม 20 บาทนะครับเมื่อกี้คุยกับลูกค้าแล้วโอเคนะครับ ทั้งหมดค่าติดตั้ง 280 รวมแกะกรอบเป็น 300 นะครับ โอเคผมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะมาดูกันนะครับไปอัดกรอบกันนะครับ โอเคผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การอัดกรอบป้ายทะเบียน แบบ ขอบตัดนะครับ ซูมดูใกล้ๆครับ